สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกันนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Thanksgiving ว่าด้วยเรื่องราวของหนึ่งปีถัดมาหลังจากเหตุการณ์นองเลือดในวันขอบคุณพระเจ้าที่ห้างสรรพสินค้าที่พรากชีวิตคนบริสุทธิ์ไปมากมายญาติของเหยื่อบริสุทธิ์ก็เลยออกโรงล้างแค้นกับผู้ที่ลอยตัวเหนือความผิดและไม่เห็นหัวแก่ความตายจากเหตุการณ์เอาคืนอย่างสาสม เรื่องราวโศกนาฏกรรมเริ่มขึ้นที่บ้านของมิกคอลินพนักงานห้างไลมาร์ทและก็ครอบครัวของเขาในคืนวันขอบคุณพระเจ้าเมื่อค่ำวันสำคัญของชาวอเมริกานี้พร้อมหน้าไปด้วยครอบครัวของมิกและก็ของอแมนดาภรรยาสาวและก็ยังมีแอริกนายอำเภอหนุ่มโสดของเมืองนี้ที่เป็นเพื่อนของมิกและก็อแมนดาอีกด้านหนึ่งครอบครัวของโทมัสไรท์มหาเศรษฐีเจ้าของห้างไลมาร์ทที่มาร่วมโต๊ะพร้อมกับญาติญาติรวมทั้งแคทเธอรีนภรรยาใหม่และก็เจสสิก้าลูกสาวของโทมัสที่ดูจะไม่ถูกกับแคทเธอรีนแม่เลี้ยงของเธอสักเท่าไหร่ส่วนทางฝั่งของมิกก็ถูกโทมัสเรียกตัวให้ไปดูแลห้างไลมาร์ทในคืนนี้เพราะมีมหกรรมลดราคาประจำปีหรือคนที่อเมริกาเรียกว่า Black Friday นั่นทำให้มิกไม่พอใจเท่าไหร่แต่ก็ต้องทิ้งมื้อค่ำกับครอบครัวไปทำงานตามที่เจ้านายสั่งส่วนทางฝั่งครอบครัวของโทมัสก็กินมื้อค่ำกันอย่างมีความสุขหลังจากมื้อค่ำเจสสิก้าและบ๊อบบี้แฟนหนุ่มของเธอที่เป็นนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลคนดังของโรงเรียนก็พากันขอตัวไปเที่ยวต่อกับเพื่อนๆที่ขับรถมารับพวกของเจสสิก้าทุกคนก็พากันมาที่ห้างไลมาร์ทที่ตอนนี้บริเวณห้างก็เต็มไปด้วยลูกค้ามากมายจากทั่วทุกสารทิศเพื่อจะมารอซื้อเครื่องทำแพนเค้กที่กำลังลดราคาอย่างบ้าคลั่งด้านฝั่งของเจสสิก้าเธอก็ได้เจอกับไรอันหนุ่มที่แอบชอบเธอแวะเข้ามาจีบเธอด้วยแต่บ๊อบบี้ก็เข้ามากันท่าซะก่อนจนเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อเจสสิก้าและก็เพื่อนๆของเธอนั้นได้สิทธิ์ในการเดินเข้าห้างไปก่อนและหนึ่งในเพื่อนของเธออีแวนชายหนุ่มที่มีความกวนประสาทอยู่ในตัวเขาก็ได้หยิบเครื่องทำแพนเค้กและก็ชูขึ้นเพื่อจะให้รอนนี่เพื่อนที่เป็นศัตรูกันที่ต่อคิวอยู่ด้านนอกนั้นได้เห็นและนั่นก็ทำให้รอนนี่ไม่พอใจเขาก็เลยกระหน่ำคำด่าใส่อีแวนที่ได้สิทธิ์เข้าไปก่อนเพราะเขาเป็นเพื่อนกับลูกสาวของเจ้าของห้างอย่างเจสสิก้าประจวบกับที่อแมนดาภรรยาของมิกและก็นายอำเภอแอริกนำมื้อค่ำมาให้กับมิกถึงที่ห้างแห่งนี้ด้วยในขณะที่กำลังชุลมุนรอนนี่ก็เลยฉวยโอกาสทำการแย่งโทรโข่งจากพนักงานรปภที่อยู่ด้านหน้าขึ้นมาและก็ประกาศบอกให้ทุกคนเข้าไปในห้างได้เลยเพราะว่าตอนนี้ห้างเปิดแล้วเมื่อมวลชนได้ยินแบบนั้นก็เลยพากันกรูเข้าไปในห้างอย่างบ้าคลั่งพนักงานที่อยู่ด้านในก็รีบเปิดประตูแต่ก็ด้วยความที่ตื่นเต้นจนทำอะไรไม่ถูกกว่าจะเปิดประตูได้เนี่ยก็ไม่ทันซะแล้วเพราะว่าน้ำหนักของคนที่มาพิงประตูนั้นมากเกินไปส่งผลให้กระจกเกิดรอยร้าวและก็แตกในที่สุดและโศกนาฏกรรมก็ได้เกิดขึ้นหน้าบัดนั้นพอคนเบียดกันมากๆก็ทำให้ชายคนหนึ่งโดนผลักจากด้านหลังและนั่นก็ทำให้เขาเสียหลักโดนเศษกระจกตรงประตูเนี่ยโดนเข้าไปบาดที่คอลึกจนเลือดสาดกระเซ็นออกมาก่อนที่เขาจะลงไปนอนกับพื้น ส่วนพนักงานที่มาไขประตูนั้นก็โดนคนมหาศาลที่ทั้งกึ่งวิ่งกึ่งเดินเข้ามาในห้างเหยียบย่ำจนกระอักเลือดทางฝั่งของบ๊อบบี้แฟนของเจสสิก้าที่เห็นว่าพนักงานคนดังกล่าวยังไม่ตายเขาก็เลยรีบเข้าไปช่วยแต่ว่าก็ถูกคนชนล้มไปกับพื้นและก็ถูกเหยียบเข้าไปจนแขนหักทันทีเจสสิก้าก็เลยรีบไปหาแฟนหนุ่มของเธอส่วนทางฝั่งของอีแวนก็ขึ้นไปถ่ายคลิปอย่างเมามันบนแคชเชียร์ซึ่งมีแกบบี้แฟนของเขาพยายามตะโกนแล้วก็ดึงตัวของเขาให้ลงมาเพื่อต้องการจะรีบออกไปจากห้างแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ฟังอะไรเลยและก็ยังคงสนุกกับการถ่ายคลิปเพื่อจะลงโซเชียลด้านของนายอำเภอแอริกที่อยู่ในเหตุการณ์ก็รีบเข้าไปควบคุมเหตุแต่ว่าน่าเศร้าที่เขาต้องเสียเพื่อนตัวเองไปอย่างอแมนดาที่ถูกชนจนล้มไปกับพื้นและก็โดนล้อของรถเข็นเนี่ยกระแทกที่หัวจนตายมิกสามีของเธอเนี่ยก็รีบมากอดเธอไว้และก็พยายามจะร้องขอความช่วยเหลือแอริกที่เพิ่งเข้ามาเห็นอแมนดาเสียชีวิตก็ทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างวุ่นวายไปหมดเขาเลยตะโกนบอกให้ทุกคนหยุดพร้อมกับยกปืนขึ้นมายิงเสียงดังลั่นเพื่อต้องการจะให้เหตุการณ์สงบลงหนึ่งปีต่อมาข่าวโศกนาฏกรรมในปีที่แล้วก็ได้ถูกนำมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งและนักข่าวก็ได้บอกถึงอีกว่าจู่ๆกล้องวงจรปิดในห้างก็เกิดเสียไม่ทราบสาเหตุและปีนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีการจัดเหมือนเดิมโดยที่โทมัสเจ้าของห้างไลมาร์ทพ่อของเจสสิก้าเอาจริงๆแล้วเธอนั้นไม่เห็นด้วยที่พ่อจะจัดงาน Black Friday ขึ้นอีกครั้งเพราะหลังจากเหตุการณ์นั้นก็มีบุคคลลึกลับที่แท็กมาหาเธออยู่เรื่อยๆรวมถึงเพื่อนในกลุ่มของเธอด้วยเช่นกันคาดว่าคงจะโกรธแค้นครอบครัวและก็เพื่อนของเธอที่มีส่วนกับเหตุการณ์ในวันนั้นซึ่งก็ทำให้แกบบี้กับอีแวนทะเลาะกันเรื่องนี้เพราะเขาเป็นคนโพสต์คลิปในวันนั้นเพื่อจะเรียกยอดไลค์เมื่อเจสสิก้าต้องเดินทางไปถ่ายโฆษณาตัวใหม่ของพ่อเธอเธอก็ได้เจอกับแคทเธอรีนแม่เลี้ยงที่เธอเนี่ยไม่ได้ชอบหน้าสักเท่าไหร่ที่แม่เลี้ยงของเธอกำลังยืนคุยกับนายอำเภอแอริกอยู่แคทเธอรีนก็เลยบอกว่าเธอเองก็จะได้ถ่ายโฆษณาด้วยเช่นกันเพราะปีนี้โฆษณาเป็นธีมแบบครอบครัวซึ่งเจสสิก้านั้นก็ไม่รู้มาก่อนแน่นอนว่าเธอไม่พอใจก็เลยไปคุยกับโทมัสว่าที่พ่อจัดงานขึ้นมาอีกครั้งเท่ากับว่าพ่อน่ะไม่ได้สนใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งที่แล้วเลยแล้วคนอื่นจะคิดยังไงพ่อเธอก็เลยเงียบไปและก็ไม่พูดต่อมาเจสสิก้ากับเพื่อนก็ไปนั่งกินอาหารที่ร้านแคปิโทเนียนที่เธอนัดเจอกับไรอันแฟนคนใหม่ของเจสสิก้าเพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุบ๊อบบี้แฟนหนุ่มของเธอที่แขนหักก็หมดอนาคตในทีมอเมริกันฟุตบอลเขาก็เลยหายตัวไปเมื่อหนึ่งปีที่แล้วและในขณะนั้นเสียง message ของทุกคนก็ดังขึ้นจอห์นคาร์เวอร์ account ในอินสตาแกรมก็ได้อัพรูปโต๊ะกินข้าวที่จัดอยู่อย่างสวยหรูพร้อมกับพวกเขาทุกคนอีกด้วยทางฝั่งของยูเรียหนึ่งในแก๊งก็บอกว่า account นี้เป็น account หลุมของใครบางคนแต่ก็ยังไม่ทันได้พูดจบไรอันก็เดินเข้ามาพวกเขาทั้งหมดเลยหยุดคุยกันแค่นั้นและก็ในกลางดึกคืนนั้นลิซซี่พนักงานสาวเสิร์ฟที่ทำงานในร้านอาหารแคปิโทเนียนเธอเป็นพนักงานคนสุดท้ายที่ต้องจัดการเก็บกวาดของในร้านให้สะอาดและก็ปิดร้านทุกครั้งหลังเลิกงานในระหว่างที่เธอเดินออกจากร้านเธอก็เห็นหน้ากากของจอห์นคาร์เวอร์วางอยู่เธอก็เลยหยิบมันขึ้นมาดูโดยที่ไม่สนใจอะไรและก็เดินไปหยิบเสื้อแต่ว่าในขณะนั้นก็โดนชายหนุ่มที่ใส่ชุดดำสวมหมวกดำและก็หน้ากากจอห์นคาร์เวอร์ก็หยิบมีดสั้นขึ้นมากรีดที่ข้อมือเธอและก็กระชากหัวเธอไปที่ซิงค์ล้างจานที่มีน้ำอยู่ก่อนจะลากตัวเธอเข้าไปในห้องเย็นที่เอาไว้เก็บอาหารและก็จับใบหน้าของเธอแนบกับประตูที่เย็นเฉียบจนหน้าของเธอติดหนึบอยู่แบบนั้นด้วยความตกใจว่าเขาจะทำอะไรเธออีกลิซซี่ก็เลยฝืนใบหน้าดึงออกมาจนเนื้อหลุดติดกับประตู ต่อมาเธอก็วิ่งไปอยู่อีกห้องหนึ่งที่มิดชิด ก่อนจะชะโงกดูจอคอมพิวเตอร์ที่ติดกล้องวงจรปิดไว้ แต่ก็ไม่เห็นชายคนนั้นแล้ว เธอก็เลยรีบออกจากห้องด้วยความสั่นกลัว และก็เดินออกจากประตูหลังไป แต่แล้วก็ไม่รอด เมื่อแสงไฟจากรถฝั่งตรงข้ามขับมาที่เธอด้วยความเร็ว เธอก็เลยรีบวิ่งหนี โดยการปีนไปที่ถังขยะขนาดใหญ่หลังร้าน แต่ก็ไม่ทันซะแล้วเมื่อรถเก๋งคันนั้นชนเข้ากับถังขยะทำให้ฝาถังขยะที่มีความหนักอึ้งหล่นมาตัดร่างของเธอขาดเป็นสองท่อน และก็แขวนร่างของเธอไว้กับถังขยะแบบนั้น เช้าวันถัดมาศพท่อนล่างของเธอนั้นก็ถูกคาเวอร์นำไปตั้งไว้บนป้ายของไลมาร์ท แอริกเนี่ยก็รีบไปดูที่เกิดเหตุทันที พร้อมกับขอให้เจ้าหน้าที่เอาผ้าคลุมศพไว้ก่อน และก็ไปที่ร้านแคปิโทเนียนเพื่อจะไปดูหลักฐานต่อไป แต่กลับมาที่เจสสิก้ากับเพื่อน ก็โดนแท็กรูปศพของลิซซี่ที่เอาไปแขวนไว้อยู่บนโลโก้ไลมาร์ทและก็เห็นว่าอีกรูปหนึ่งที่อัพก็คือโต๊ะอาหารที่มีชื่อของพวกเขาทุกคนอยู่ เจสสิก้ากับเพื่อนก็เลยไปหาตำรวจ แอริกก็เลยบอกให้เจสสิก้าช่วยหาหลักฐานเพิ่มเติม ต่อมาเจสสิก้าก็ออกมาจากที่นั่น และเธอก็ได้เจอกับบ๊อบบี้ ทั้งสองคนก็ได้ทักทายกันนิดหน่อย ก่อนที่เธอจะเดินจากไป แต่บ๊อบบี้ก็เดินมาขอโทษเธอที่เขาหายไปหลังจากเกิดเหตุเมื่อหนึ่งปีก่อน นั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมเจสสิก้าถึงมีแฟนใหม่ ทั้งสองคนก็เดินคุยกันพร้อมกับกินกาแฟไปด้วย เธอบอกกับเขาว่าปีที่แล้วแคทเธอรีนภรรยาใหม่ของพ่อ สั่งให้ลบคลิปในกล้องวงจรปิดทั้งหมดเพราะกลัวว่าห้างจะโดนฟ้อง เธอรู้ว่ามีคลิปสำรองในห้องทำงานของพ่อ ซึ่งเธอก็คิดว่าจะต้องเอามาให้ได้ ในค่ำวันนั้นวันเดียวกันชายหนุ่มวัยประมาณ สามสิบ รูปร่างอ้วนท้วม เขาเป็นรปภที่ห้างไลมาร์ทในคืนวันเกิดเหตุที่พอเห็นความวุ่นวายเขากลับวิ่งหนีทิ้งหน้าที่ตัวเองไป คืนนั้นเขากำลังจะเดินไปที่ต่างประเทศ ในระหว่างที่กำลังเตรียมหนังสือเดินทาง เขาก็รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆอยู่ในห้อง เมื่อเขาหันไปก็เจอกับหน้ากากของจอห์นคาร์เวอร์ตั้งอยู่ตรงโซฟาเขาก็เลยหยิบไม้เบสบอลขึ้นมาเพื่อจะป้องกันตัว แต่ว่าสักพักเขาก็ถูกคาร์เวอร์ฆ่าตาย และนั่นก็เป็นศพรายที่สอง หัวของพนักงานชายคนนี้ได้ถูกนำไปไว้บนจาน แล้วก็ถ่ายรูปเพื่อจะอัพลงโซเชียล ก่อนจะแท็กไปให้กับพวกเจสสิก้าดู ด้วยความกลัวเธอก็เลยรีบไปห้องพ่อ แล้วก็เอาคลิปในกล้องวงจรปิดนั้นมา แต่ว่าเธอก็เจอกับโทมัสที่เข้ามาในห้องพอดี เจสสิก้ากับพ่อเนี่ยก็เลยเคลียร์ใจกันเรื่องของแม่เลี้ยง เพราะว่าโทมัสไม่อยากให้ลูกสาวมีอคติกับแคทเธอรีน พ่อกับลูกก็เลยค่อยๆปรับความเข้าใจกันมากขึ้น ก่อนที่เธอจะไปที่สถานีตำรวจพร้อมกับบ๊อบบี้เพื่อจะเอาหลักฐานในกล้องวงจรปิดให้กับนายอำเภอเอริกดู และก็คิดว่าคนที่น่าสงสัยก็คือรอนนี่และก็ไรอันที่อาจจะเป็นฆาตกร เพราะว่ารอนนี่ไม่ถูกกับพวกเธอตัดมาที่ฝั่งของรอนนี่ที่กำลังเป็นโค้ชสอนออกกำลังกายในยิมอยู่ และก็มีแฟนสาวของเขาที่อยู่กับเขาในคืนวันเกิดเหตุนั่นด้วย เธอเดินเข้ามาและก็ชวนให้เขาออกไปมีอะไรกันในที่ลับตาคน แฟนสาวเชียร์ลีดเดอร์ของรอนนี่ก็ถอดกางเกงในออก และก็ขึ้นไปกระโดดอยู่บนแทมโพลีนเพื่อต้องการจะโยกเขา ในขณะที่เขาในหัวเราะชอบใจอยู่ ก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินมาข้างหลัง และก็บิดหัวเขาไปอีกทางหนึ่งจนกระดูกหัก ทางฝั่งของแฟนสาวที่กำลังกระโดดแทมโบรีนอยู่นั้น ก็ต้องร้องเสียงหลง เมื่อมีมีดแทงสวนขึ้นมาจากแทมโบรีนถูกร่างของเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่กลับมาทางฝั่งของอีแวนที่ถูกยกเลิกการแข่งรักบี้เพราะมีเหตุการณ์ฆาตกรรมติดต่อกันทำให้เขาหัวเสียมากแต่ว่าแกบบี้ก็ได้มาปลอบใจเขาก่อนจะพาไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ในขณะนั้นแกบบี้ก็บอกให้เจสสิก้าน่ะรอก่อนเพราะว่าต้องการจะกลับบ้านด้วยกัน แต่จนแล้วจนรอดเจสสิก้าน่ะก็รู้ว่ารอนานเกินไป เธอก็เลยส่งข้อความไปหาแกบบี้ก็เลยรู้ว่าแกบบี้นั้นให้เธอมาหา ต่อมาเธอก็เดินตามโถงทางเดินที่เงียบเหงา และก็ส่งข้อความหาแกบบี้อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ได้รู้ว่าเสียงมือถือของเขา มันดังอยู่ในถังขยะด้านหน้า เธอก็เลยเดินไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก่อนจะปิดมันลง พร้อมกับที่เธอเห็นภาพสะท้อนที่อยู่ในโทรศัพท์ เป็นชายสวมหมวกหน้ากากจอห์นคาร์เวอร์ พร้อมกับง้างขวานจะมาฟันเธอ แต่โชคดีที่ว่าเธอหลบทัน เธอก็เลยวิ่งหลบมาห้องแต่งตัวที่มีหุ่นเต็มไปหมด เธอหลบอยู่ตรงนั้นแต่ก็ดันเผลอทำขวดสเปรย์หล่นทำให้ฆาตกรหันมาที่เธอ เธอก็เลยฉีดสเปรย์ใส่ฆาตกรและก็ได้วิ่งหนี ส่วนทางฝั่งของอีแวนและก็แกบบี้ก็หายตัวไป เมื่อตำรวจและก็เอริกอยู่บริเวณนั้น พวกเขาก็เลยปลอบใจเธอและก็ส่งเธอกลับบ้าน ต่อมาพ่อของยูเรียเพื่อนของเจสสิก้าก็ขับรถมารับยูเรียกลับบ้านด้วยความเป็นห่วง ยูเรียโดนพ่อของเธอกักบริเวณอยู่ในบ้าน พร้อมกับเรียกเจ้าหน้าที่มาคุ้มกันหน้าบ้านด้วย เพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกสาว แต่ก็คงไม่รอดพ้นจากฆาตกร เมื่อมันจัดการกับตำรวจที่อยู่ที่บ้านของเธอ และก็จัดการยิงพ่อของเธอเป็นรายต่อมาด้วยปืนยาสลบ เมื่อเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ยูเรียก็รับสายวิดีโอคอลของสกูบ้าแฟนหนุ่ม เธอบอกว่าเธอกำลังจะไปต่างเมืองกับพ่อ เพื่อต้องการจะหนีฆาตกรโรคจิตสักพัก แต่เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นมามองกระจก เธอก็เห็นฆาตกรอยู่ด้านหลัง มันจัดการเอาส้อมจิ้มที่หูทั้งสองข้างของเธอ ก่อนหยิบโทรศัพท์ของเธอขึ้นมาแล้วก็หันมาที่ตัวเองพร้อมกับโบกมือลา ให้กับเจสสิก้าและสกูบ้าที่เห็นเหตุการณ์ผ่านวิดีโอคอล ทั้งคู่ตกใจมากที่เห็นเธอถูกฆาตกรโจมตี ก็เลยรีบพากันขับรถมาที่บ้านของเธอ เมื่อทุกคนมาถึงก็เห็นร่างของตำรวจและก็พ่อของยูเรียน่ะหลังประตูทางเข้า เสียงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือของยูเรียก็ดังขึ้น เพราะเธอถูกจับเป็นตัวประกัน เมื่อพวกของเจสสิก้าเข้ามาถึงห้องที่กำลัง renovate อยู่ ฆาตกรก็ลากยูเรียมาที่นี่ และก็โยนเธอใส่เครื่องเลื่อยไม้ ก่อนที่ฆาตกรจะหนีหายไป สกูบ้าเห็นแบบนั้นก็เลยมาช่วยเธอไว้ แต่ก็ไม่ทันการเพราะว่าเธอตายไปแล้ว ตอนนี้สติของสกูบ้านั้นหลุดไปหมดทำให้เขาทำอะไรไม่ถูกนอกจากกอดร่างของแฟนสาวไว้อย่างนั้น จากนั้นทั้งสองคนก็กลับมาที่บ้านของเจสสิก้า และก็ปรึกษากับเอริกและก็โทมัสว่าจะวางแผนล่อให้ฆาตกรออกมา ในตอนที่เดินขบวนพาเหรดกันของครอบครัวเจสสิก้า เมื่อวันงานมาถึงผู้คนต่างก็มาร่วมดูกันมากมาย เจสสิก้ากับสกูบ้าพากันสอดส่องไปทั่วบริเวณ เพื่อต้องการจะรู้ว่าฆาตกรจะโผล่มาไหม แต่แล้วก็มีคนกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาขวางประตูไว้ นำโดยมิกอดีตพนักงานห้างไลมาร์ทสามีของอแมนดาหญิงสาวที่ตายในที่เกิดเหตุเมื่อปีที่แล้ว เพื่อต้องการจะประท้วงครอบครัวของโทมัสเจ้าของห้างไลมาร์ทที่เป็นเจ้านายเก่าของพวกเขา เพราะปล่อยให้มีเพียงแค่รปภสองคน ทั้งที่เป็นมหากรรม Black Friday เมื่อปีที่แล้ว จนเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น โดยที่มิกสวมหน้ากากของจอห์นคาร์เวอร์เข้ามา แต่ว่าก็ถูกตำรวจแถวนั้นน่ะไล่ออกไป ไม่ได้มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ไม่นานนักเมื่อขบวนพาเหรดเดินอีกครั้งหนึ่ง ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อฆาตกร เอาขวานปั่นคอคนที่สวมชุดมาสคอตไก่ จนทำให้หัวของเขาขาด ทุกคนต่างก็พากันวิ่งหนีกันอย่างชุลมุน เจสสิก้า สกูบ้า โทมัส และก็แคทเธอรีน ก็หลบเข้ามาในรถของตำรวจ แต่ว่าในขณะนั้นตำรวจก็ถูกฆาตกรยิงจากด้านหลังจนสลบไป ก่อนที่มันจะเขวี้ยงระเบิดเสียงเข้ามาในรถ และก็เดินเข้ามายิงทั้งสามคนด้วยปืนยาสลบ ก่อนจะขับรถคันนั้นหายไป ต่อมาแคทเธอรีนแม่เลี้ยงเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็พบว่าฆาตกรกำลังปรุงอาหารอยู่บนเรือนร่างของเธอ เธอก็เลยแกล้งหลับต่อทันที เมื่อมันหันมาทางเธอ ฆาตกรนำน้ำมันมาทาทั่วร่างของเธอจนหมด และก็หันไปเตรียมตู้อบความร้อน เพื่อนำเธอเข้าเตา เป็นจังหวะให้เธอเนี่ยค่อยๆลุกขึ้นมาและก็เดินหนี เมื่อฆาตกรเดินกลับมาแล้วก็ไม่เจอแคทเธอรีนมันเลยออกตามหาเธอทันทีแคทเธอรีนหลบไปอยู่ชั้นบนแต่ว่าก็ไม่พบทางออกก็เลยหยิบฝาขวดที่แปะตรงตู้เย็นออกมาจนทำให้เธอได้เจอกับร่างของแฟนรอนนี่ที่ใส่ไว้ในถุงพลาสติกเธอก็เลยเอื้อมจะไปหยิบขวดไวน์ข้างในนั้นมาเป็นอาวุธแต่ร่างที่อยู่ในถุงกลับได้สติขึ้นมาเชียร์ลีดเดอร์สาวนั้นยังไม่ตายแคทเธอรีนเนี่ยก็รีบเอามืออุดปากเธอไว้แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาช่วยพร้อมกับที่เลือดนองไหลเต็มพื้นเพราะว่าร่างกายของเธอถูกแทงและเท้าของแคทเธอรีนก็เหยียบจนเป็นรอยให้ฆาตกรเดินตามหาได้จนฆาตกรเหวี่ยงคราดปักไปที่หลังของเธอและก็ลากเธอกลับไปที่บ้านก่อนที่มันจะจับเธอมัดมือแล้วก็เท้าเหมือนกับไก่งวงพร้อมกับยัดเธอใส่เตาอบด้วยความร้อนสูงจนเธอตายในที่สุดทางฝั่งของเอริกก็ได้เบาะแสจากข้อมูลบางส่วนว่าตอนนี้ฆาตกรกำลังไลฟ์สดจากสวนคอเดตแต่พอตำรวจไปถึงก็ไม่เจออะไรเลยตัดภาพมาที่โต๊ะอาหารที่เจสสิก้า โทมัส สกูบ้า และก็แกบบี้กับอีแวนที่ยังมีชีวิตอยู่ ทุกคนถูกมัดไว้กับเก้าอี้ ฆาตกรกำลังไลฟ์สดและก็เปิดผ้าคลุมอาหารออกมา และนั่นก็เป็นแคทเธอรีนที่ถูกย่างสดจนไหม้เกรียม ราวกับไก่งวงอบสำหรับเทศกาลขอบคุณพระเจ้า ทุกคนตกใจ และก็ทำให้โทมัสอาเจียนออกมา ในจังหวะนั้นเจสสิก้าที่สวมแหวนที่เพื่อนของเธอคนหนึ่งให้มา ในแหวนมีมีดซ่อนอยู่ เธอก็เลยหั่นจนเชือกขาด และก็ส่งแหวนให้กับสกูบ้าด้วย ต่อมาฆาตกรก็เริ่มลงมือสังหารอีแวนเป็นคนแรก เพราะว่าอีแวนต้องได้แสงโดยตั้งใจถ่ายคลิปลงโซเชียลในวันเกิดเหตุ และก็ไม่สนว่าจะมีคนบาดเจ็บหรือล้มตาย ฆาตกรเลยอยากจะฆ่าเขาพร้อมกับไลฟ์สดไปด้วย โดยที่อีแวนถูกจับหัวแนบกับโต๊ะ และก็เอาค้อนทุบหัวจนเละ จนทำให้ทุกคนน่ะร้องลั่น และฆาตกรน่ะก็ยังคงพูดต่อไป ถึงความเห็นแก่ตัวของโทมัส ก่อนจะเอามีดมาเฉือนเนื้อของแคทเธอรีนให้กับโทมัสกิน จังหวะที่โทมัสกำลังโดนฆาตกรเล่นงานอยู่ สกูบ้าก็ปลดเชือกออกได้ทันเวลา เขาก็เลยเข้าไปต่อสู้กับมัน และก็พาเจสสิก้าออกมาจากห้องจนได้ แต่ว่าก็โดนขวานจามไปที่แขนจนบาดเจ็บแต่เป้าหมายของฆาตกรนั้นก็คือเจสสิก้า โชคดีที่ว่าเธอสามารถวิ่งข้ามรั้วออกมาได้ จนไปเจอเข้ากับแอริกที่นอนอาบเลือดอยู่ และก็เห็นว่ามีคนใส่หน้ากากของจอห์นคาร์เวอร์เข้าไปในโกดังแห่งหนึ่ง เธอก็เลยหยิบปืนของแอริกขึ้นมาแล้วก็ตามไป ก่อนที่เธอจะมาเห็นก็คือบ๊อบบี้กำลังถอดหน้ากากจอห์นคาร์เวอร์ออกด้วยอาการเหนื่อยหอบ แอริกก็เลยรีบไปรวบปืนจากเธอ และก็บอกให้เธอไปรอข้างนอก ไม่นานนักเสียงปืนก็ดังขึ้นมาหลายนัด แอริกออกมาแล้วก็บอกว่าเขาน่าจะยิงโดนบ๊อบบี้ ต่อมาตำรวจก็มาในพื้นที่แล้วก็บอกว่าตอนนี้ครอบครัวของเธอและก็เพื่อนปลอดภัยแล้ว และก็ปล่อยให้แอริกกับเจสสิก้าอยู่กันสองคน แอริกบอกกับเธอว่าเดี๋ยวเขามา และก็บอกขอบคุณเธอ เพราะว่าเธอช่วยเขาไว้เยอะเลย พอเขากลับมาและกำลังจะพาเธอไปส่งที่บ้าน แต่ในขณะนั้นเจสสิก้าก็สังเกตเห็นว่าที่รองเท้าของเขามีดอกหญ้าติดอยู่ทำให้เธอตกใจ และนั่นก็ทำให้เธอได้รู้ว่าคนที่เป็นฆาตกรน่ะก็คือแอริก แอริกเห็นสีหน้าของเธอก็รู้ทันทีว่าเจสสิก้ารู้ความจริงแล้วว่าเขาคือฆาตกร เขาก็เลยเผยตัวตนขึ้นมาและก็เล่าความจริงทั้งหมดว่าเรื่องนี้คงไม่เกิดขึ้น ถ้าวันนั้นอแมนด้าน่ะไม่ตาย เพราะว่าอแมนด้ากำลังจะเลิกกับมิก และก็มาคบกับเขา ที่สำคัญเธอกำลังตั้งท้องกับเขาด้วย ถ้าเจสสิก้าและก็เพื่อนของเธอไม่เข้ามาป่วนข้างในห้าง จนเกิดโศกนาฏกรรมในวันนั้น ทุกอย่างก็คงไม่เกิดขึ้น แต่ว่าเจสสิก้าก็ไม่นั่งฟังเฉยๆ เธอได้แอบแก้เผ็ดแอริกโดยการไลฟ์สดผ่านโทรศัพท์ และก็แชร์คำสารภาพของเขาให้กับทุกคนได้รู้ ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาโกรธมาก เจสสิก้าก็เลยวิ่งหนีเข้าไปจะคว้าขวานที่อยู่ในห้อง แต่ว่าก็ถูกแอริกเนี่ยขัดไว้ซะก่อน ในจังหวะที่เขากำลังจัดการกับเธอ บ๊อบบี้ก็ได้ปาค้อนเข้าไปด้านใน และก็สามารถช่วยเธอออกมาได้ ที่แท้จริงแล้วบ๊อบบี้นั้นถูกแอริกจับตัวมา เพื่อจะให้เขาเป็นแพะรับบาปและก็โบยความผิดว่าเขานั้นเป็นฆาตกร จนบ๊อบบี้สามารถหนีมาจากหลังรถของเขาได้ และก็กลับมาช่วยเธอในตอนนี้ ก่อนทั้งคู่น่ะจะวิ่งหนีขึ้นรถมา พร้อมกับที่เจสสิก้าได้เปิดถังแก๊สให้ตุ๊กตาไก่งวงตัวใหญ่เริ่มพองขึ้น จากนั้นก็โดดขึ้นหลังรถที่มีบ๊อบบี้เป็นคนขับ แต่ว่าแอริกก็เปิดรถลากมาชนทำให้บ๊อบบี้ไม่สามารถจะขับต่อไปได้ แอริกขึ้นมาหลังรถและก็เหวี่ยงขวานไปที่เจสสิก้า แต่ว่าเธอก็เอาด้ามปืนที่อยู่แถวนั้นมากันไว้พอดี และก็เป็นจังหวะที่บ๊อบบี้เร่งเครื่องจนหลุดมาจากที่นั่นได้ทำให้แอริกนั้นเสียหลักหล่นมาจากรถ แต่ว่าแอริกก็ถือสายเคเบิลที่อยู่หลังรถมาล่ามไว้กับเสาทำให้บ๊อบบี้ไม่สามารถจะขับรถต่อไปได้ ต่อมาเขาก็เดินถือขวานเข้ามาเรื่อยๆ เจสสิก้าก็เลยนำดินปืนอัดใส่ในปืน พร้อมกับสร้อยข้อมือโลหะแทนกระสุนปืนที่หล่นอยู่ที่พื้น หลังจากนั้นก็ยิงไปโดนตัวตุ๊กตาไก่งวงที่สูบด้วยแก๊สไว้ และนั่นก็ทำให้มันเกิดระเบิดเสียงดังลั่นทำให้บ๊อบบี้สามารถขับรถหนีมาได้ และนั่นก็ทำให้เอริกถูกไฟคลอกตาย เมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างจบลง สกูบ้าและแกบบี้พร้อมกับเพื่อนคนอื่นก็มาหาเจสสิก้า และก็กอดปลอบใจเธอ นักสืบชูที่ออกมาทีหลังก็ได้ทราบข่าวจากตำรวจว่าไฟไหม้ขนาดนี้ไม่มีใครรอดชีวิตอย่างแน่นอน แต่ก็ยังไม่มีใครพบศพของเอริกแต่อย่างใด เรื่องราวก็เลยผ่านไปนาน จนวันหนึ่งที่เจสสิก้านอนอยู่กับไรอันแฟนของเธอที่ห้อง เธอตื่นขึ้นมาและก็มองไปที่ห้องเสื้อผ้าที่เปิดประตูค้างไว้อยู่ เธอลุกขึ้นไปเปิดไฟ ไรอันน่ะก็เลยถามว่ามีอะไรหรือเปล่า เธอก็เลยบอกว่าไม่มี แต่พอสิ้นสุดคำพูด ก็ปรากฏเป็นร่างเปลวเพลิงของเอริกกำลังกอดเธอจากทางข้างหลัง แล้วก็ลากเธอเข้าห้องไป สักพักเธอก็ตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ และสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เป็นแค่ความฝัน พร้อมกับที่เธอมองไปยังห้องนั้นอีกครั้งหนึ่ง และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย ต้องบอกนะครับว่าเป็นหนังไล่เชือดที่เกินความคาดหมาย และมันก็ดีกว่าที่เราคิดไว้มากเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่การเปิดเรื่องที่ setting เรื่องราวเหตุการณ์นองเลือดในวันขอบคุณพระเจ้าได้อย่างน่าสนใจ และก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมีมิติ ที่ตัวหนังเนี่ยไม่ได้เปิดฉากด้วยการไล่ฆ่าของฆาตกร นั่นเลยทำให้เราเนี่ยได้รู้แรงจูงใจที่เกิดขึ้น ว่าทั้งหมดที่ฆาตกรทำนั้นมันทำเพื่ออะไร และมันต้องการอะไร บวกกับตัวของหนังนะฮะมีการสะท้อนยุคสังคมปัจจุบัน ที่หิวโหยความดังจากโลกโซเชียล และก็ความเห็นแก่ตัวของคน ถือเป็นหนัง slasher ที่ดีเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ถึงพล็อตมันจะคล้ายๆกับหนังเรื่องอื่น แต่ว่าตัวหนังน่ะมันก็มีจังหวะจะโคนในการเล่าที่ทำมาได้ค่อนข้างดีเลย ส่วนเรื่อง gore ความโหดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะฮะโหดโคตรๆเลย สุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนได้จาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดสี่ คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่า Rotten Tomato เนี่ยได้ไป แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์และถ้าหากใครชอบนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ